สวัสดีค่ะ ครูผึ้งค่ะ Mandala Tuning Coach ค่ะ วันนี้ ไลฟ์แล้วใช่ไหมอ่ะ โอเคแนวตั้ง วันนี้มาเจอกันค่ะที่นี่ครับ time หกโมงเย็นค่ะกับครูผึ้ง ไปกันแล้วใช่ไหม เอ๊ะเอ เราไลฟ์ถูกที่ไหมคะ ไปกันแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน ขออนุญาต เราอยากได้โทรศัพท์อีกเครื่องเลยทีเดียว
ใช่
อืม สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ เขาวางไว้
มาค่ะ เราฝากทิ้งอารมณ์กับใครอยู่ไหมวันนี้ มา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิโกะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ที่ Craft Time อยู่ค่ะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะ ระหว่างนี้ขออนุญาตแชร์ ทำไมไม่มีไอ้นี่ล่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน วันนี้มาทำอะไรที่ Craft Time ใช่ไหม <laughs> วันนี้มาเรียนค่ะ วันนี้มาเป็นนักเรียนค่ะ ไม่ได้มาสอนค่ะ เออ เข้ามาแล้วทักทายกันได้ สวัสดีค่ะพี่มิโกะ นี่ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วแนะนำตัวเองได้นะคะ อ่า เราจะได้รู้จักกันค่ะ ครูผึ้งนะคะ สอน โอ้ เดี๋ยวนะ มาใช้สถานที่คนอื่น <laughs> อ่า ครูผึ้งก็สอนและวาดมันดาล่านะคะ ผ่านการจูนนิ่งค่ะ ใช้การจูนนิ่ง การเชื่อมจุด <laughs> การเชื่อมจิต จูนจิต แล้วกับการวาดภาพมันดาล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดลายเส้น หรือการทำ dotting ค่ะ อันนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะหนูแคท วันนี้เราอยู่ที่ Craft Time Studio ค่ะ ครูผึ้งมาเรียน Crystal Harp ในการบำบัด ใช้ดนตรีใช้ Sound Healing ในการบำบัดในการ Clearing พลังงาน Crystal Harp อะค่ะ ที่อาทิตย์ที่แล้วไหม หรือสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ที่ครูผึ้งเคยตีไว้ มันน่าจะมีบันทึกอยู่ในไลฟ์หรือไม่ก็ไป ไป ไปติดตามได้นะ ไปดูได้ที่ในช่อง YouTube ของครูผึ้งค่ะ ในช่อง YouTube Mandala by ครูผึ้งได้เช่นกันค่ะ ก็ไปตามดูเอานะคะ อันนั้นจะช่วย clearing พลังงานได้ดีมากเลยค่ะ อืม สวัสดีค่ะหนูแคส สวัสดีค่ะคุณแอปเปิล สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะ มาค่ะ วันนี้มามาคุยกันกับเรื่องของการฝากทิ้งอารมณ์นะคะก็เป็นหัวข้อในการทำสวัสดีค่ะน้องก้อยในการระบายสีในการวันนี้ครูเพิ่งได้ส่งคลิปลงไปแล้วเนาะในเรื่องของการฝากทิ้งอารมณ์ว่าวันนี้เราอะค่ะไปซับอารมณ์ทุกคนต่างๆมามากมายอารมณ์เขาหรืออารมณ์เราแล้วเราเข้าไปฮุบอารมณ์เขาไว้เป็นส่วนตัวเป็นของเราหรือเปล่าอันนี้ลองเข้ามาศึกษามาดูกันว่าเอ๊ะเรา เราไปรับอารมณ์ใครมา สังเกตตัวเองไหมอารมณ์เขาหรืออารมณ์เรา แล้วเรามีวิธีการเคลียร์ออกของเราแล้วหรือยังว่าเราจะเคลียร์พลังงานเหล่านั้นอารมณ์เหล่านั้นทิ้งไปแบบไหนบางคนอาจจะเลือกที่จะเก็บมันไว้ ฉันยังเจ็บไม่พอก็เอามาแทงตัวเองไว้เรื่อยๆหยิบขึ้นมาแล้วก็มาแทงตัวเองอยู่เรื่อยๆย้ำคิดย้ำทำย้ำเจ็บไปอยู่แบบนั้นเราเป็นแบบไหน เราเป็นแบบไหนเคยสังเกตไหมว่าเราเป็นแบบไหนว่าเอ๊ะเราเก็บอารมณ์เขาไว้แล้วเราก็เออเอาว่าเฮ้ยเออว่ะใช่ว่ะจริงว่ะแล้วเราก็คิดถึงมันซ้ำๆโดยการที่ทำอะไรรู้ไหมไปคุยค่ะไปพูดไปบอกคนนั้นไปบอกคนนี้ไปบอกคนนู้นไปบอกเยอะๆหลายๆคนนะให้เรามันตอกย้ำเข้าไปอยู่ในกลางใจเราแหละว่าเออเราเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ซับอารมณ์เขามาแต่จริงๆแล้วอะอารมณ์มันแค่ผ่านตัวเราแล้วออกไปค่ะมันแค่ผ่านตัวตัวเราแล้วออกไปอย่าไปอย่าไปพยายามซับอารมณ์ใครเอาไว้ในตัวเรา ถ้าหากว่าเขามาแรงๆจิ้ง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 มาเขาแค่เพียงอยากฝากทิ้งอารมณ์ของเขาที่เขาอยากปล่อยออกมาเราทุกคนอยากปล่อยอารมณ์เนอะเราทุกคนล้วนแล้วแต่อยากปล่อยอารมณ์ดิ้ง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 เข้ามาเราก็แค่เอามันออกไปแค่นั้นเองเขาก็แค่เห็นเราเป็นมีเดียนึง <laughs> เห็นเราเป็นตัวกลางคนนึงค่ะที่อยากจะปล่อยออกไป เขาเท่านั้นเราก็รับรู้ดูเห็นแค่นั้นก็พอไม่จำเป็นต้องไปเก็บเอาไว้แล้วทีนี้เราจะมาเคลียร์ออกยังไงเรามาจะเคลียร์ออกไงอ่ะไหนลองบอกบ้างสิคะบอกลองบอกครูผึ้งบ้างสิคะว่าเราทุกคนมีวิธีการเคลียร์พวกเนี้ยอารมณ์ต่างๆที่เขามาฝากทิ้งเราไว้เนี่ยฝากไว้ที่เราเนี่ยเราเคลียร์ออกแบบไหนกันคะ อืม ไหนลองแบ่งปันมาบ้างแบ่งปันมา อยากรู้ว่าแต่ละคนมีวิธีการเคลียร์ริ่งของตัวเองยังไงคะ สำหรับครูผึ้งนะ ไม่มีใครแบ่งปันครูผึ้งแบ่งปันเอง <laughs> ก็คืออยากจะบอกว่า ครูผึ้งแบ่งอ่าครูผึ้ง clearing ยังไงอันดับแรกเลยคือไปยืน ไปยืนเอ่อใต้แสงแดด ยืนเหยียบดินเหยียบหญ้า ให้มีความร้อนให้มีความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าในการไหลของพลังงานลงไป ไหลของพลังงานไปนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งคือเราเปลี่ยนโฟกัสแล้วเราไปหาสถานที่ที่เราเคลียร์พลังงานลงเออเราจะได้เคลียร์พลังงานลงเราจะรู้ว่าอ้าวโอเคเราจะรู้สึกดีขึ้นกับการถ่ายเทพลังงานไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้นะไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้อันนี้ได้ยินกันไหมเอ่ย โอ้ อ่ะคุณหลานก็มา ใช่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ไปนั่งสบายๆสูดลมหายใจเข้าเพื่อรีลีสพลังงานถอดรองเท้าใช่ไปนอนบนสนามหญ้าได้ถอดรองเท้าเหยียบดินเอาไว้ให้พลังงานมันถ่ายเทให้มันหมุนไหลออกไปเราจะได้รู้สึกสบายขึ้นสบายขึ้นเรื่อยๆค่ะนั่นคือวิธีการหนึ่งในการที่เราไปฝากอารมณ์ทิ้งไว้กับแม่พระธรณีเนาะอ่าก็เป็นการเคลียร์พลังงานเอาพลังงานธรรมชาติเข้าสู่ตัวเราแต่บางครั้งเราก็กลับไปคิดถึงมันใหม่ กลับไปคิดถึงเขาเรื่อยๆเพราะเรายังไม่ทิ้งเขาจริงๆเรายังกอดเอาไว้ ยังกอดเอาไว้เรารู้สึกยังเจ็บอยู่เป็นไหมทุกคนมีใครเป็นบ้าง อยากจะกอดเอาไว้อ่า อ่าคุณแอปเปิลไปวิ่งเนาะไปวิ่งไปออกกำลังกายให้เหนื่อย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 อืมถ้าในสถานการณ์นะตรงนั้นเราอาจจะยังทำไม่ได้เนาะอ่ะครูผึ้งก็มีกิจกรรมไปยืนไปยืน อ่าไป แช่เท้าแช่น้ำเกลืออ่าก็ได้ ระบายสีก็ได้ระบายสีระบายอารมณ์ก็ได้ ทีนี้ต้องมาดูว่าเรายังเก็บอารมณ์นั้นเอาไว้อยู่ที่ตัวเราไหมเราไปทำกิจกรรมมากมายเลย ทิ้งเอาไว้ไหนอ่าไปเต้นแอโรบิกให้เหงื่อออกเห็นไหมทุกคนจะมีวิธีการทิ้งอารมณ์ของตัวเองออกไป แต่อารมณ์อารมณ์ที่เรารับฝากเขามาเราทิ้งแบบไหนอารมณ์ที่เรารับฝากเขามาเราทิ้งแบบไหนลองดูสิคะเราทิ้งแบบไหนนะอืม เอาแบบที่ว่ามันเคลียร์ ครูผึ้งอ่ะบางครั้งก็ไม่เคลียร์ เป็นอยู่หลายวันเลยติดติด วับฮุบ <laughs> กอดไว้ด้วย เออมันจริงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไหม นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเคลียร์เราถึงต้องเคลียร์อารมณ์เราทุกวันนะคะก่อนนอนลองสำรวจตัวเราเองค่ะ หลังจากเคลียร์พลังงานต่างๆเหล่านั้นไปแล้วอะหลังจากเคลียร์พลังงานต่างๆเหล่านั้นไปแล้วที่เรารู้สึกว่าเราได้เคลียร์เราได้ทิ้งลงไปแล้วอะเออก่อนนอนอะพี่มิโกะคิดใส่หมอนก่อนนอนเราก็ต้องมานั่งไล่ดูของตัวเราเองเลยค่ะว่าเฮ้ยเรามีตรงไหนบ้างไหมที่เราอ่ะอย่างเช่นครูเพิ่งรู้สึกเหนื่อยใจเนาะก็ต้องส่งพลังความรักเข้าไปเยียวยาหัวใจนวดหัวใจเข้าไป อ่ะเข้าไปแบบเอ้ยขอบคุณเธอนะวันนี้เธอยอดเยี่ยมไปบอกตัวเองสักหน่อยเนาะเออให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจ ให้เราได้ส่งความรักส่งพลังใจให้กับตัวเอง ให้กับตัวเองเป็นการส่งเขาเรียกว่า healing เป็นการเยียวยารักษาใจตัวเองค่ะเพราะบางครั้งเราละเลยอ่ะเหนื่อยฉันก็นอนนอนเลยเหนื่อยก็นอนนอนเลยเป็นไหมเหนื่อยก็นอน ใช่เหนื่อยก็นอนเพียงเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยการส่งความรักเข้าไปตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าอ่ะอย่าง อย่างบางคนครูผึ้งก็จะบอกว่าเอ้ยไปวาดมันดาล่าเนอะแล้วส่งความรักให้ตัวเองวาดมันดาล่าแล้วส่งความรักให้ตัวเองครูผึ้งก็เลยทำงานครูผึ้งยังคงทำงานด้านมันดาล่าอยู่เนอะจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่เราหยุดการทำงานด้านมันดาล่าหรือหยุดการอ่าหยุดการนั่งสมาธิหรือหยุดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็หยุดไปตามเราด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงยังต้องทำอยู่ต้องทำอยู่ต้อง ต้องดำเนินอ่าต้องฝึกฝนตัวเองอยู่ให้กล้ามเนื้อเราอะค่ะมันแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราต้านอารมณ์พวกนี้ค่ะอารมณ์ที่เข้ามาใส่เราอะมันจะเร็วขึ้นมันจะตัดไวขึ้นเราจะสร้างกล่องเราว่านี่ไม่ใช่อารมณ์ฉันฉันไม่รับนี่ไม่ใช่อารมณ์ฉันฉันไม่รับมันก็จะตัดตัดตัดและตัดมันจะค่อนข้างไวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญนะคะและการเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันว่าอ่ะวันนี้เรารู้สึกแบบไหน ค่อยๆสัมผัสตัวเองไปเรื่อยๆค่ะว่าอ๋อวันนี้ฉันรู้สึกสบายรู้สึกดีรู้สึกดีก็ไปเก็บพลังงานไว้เหมือนกันเก็บพลังงานไว้ในภาพมันดาลาแล้วเราก็กลับมาดูบ่อยๆถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีอยากรู้สึกอยากได้รับความรักก็บอกรักตัวเองผ่านภาพมันดาลาได้เช่นกันโดยการลากเส้นการทำดอทติ้งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วบอกรักตัวเอง ครูผึ้งเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะบอกรักตัวเอง แต่การบอกรักตัวเองเราบอกรักแบบไหนให้เราเข้าไปถึงอารมณ์ความรู้สึกถึงใจถึงเซลล์ของเราหรือเปล่าหรือเราบอกรักครูผึ้งเคยไลฟ์ไปนะว่าเราพูดบอกรักแค่ปากหรือเปล่าเราพูดถึงขั้นไหน อันนี้ก็เหมือนกันเวลาเขาฝากทิ้งอารมณ์มาเนี่ย เราเข้าไปคุบเนี่ยเราได้รักตัวเองหรือเปล่าได้สังเกตมาว่าเฮ้ยอารมณ์ที่เราเข้าไปคุบเขาอะมัน มันใช่ แล้วเราก็เศร้า อารมณ์เศร้าก็บันทึกแล้วเราก็ไม่ได้เคลียร์พลังงานของเราเออครูผึ้งบางครั้งครูผึ้งก็ใช้ศิลปะนะในการบำบัดอาจจะเป็นการใช้สีเทียนขีดครูผึ้งเคยแบ่งปันเนาะใช้สีเทียนขีดหรือว่าเอาไปอ่ะขยำขยำอ่า ขยำกระดาษป้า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 ก็ทำได้ก็ทำได้เช่นกันเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราจะใช้วิธีการไหนในการเคลียร์ถ้าวิธีการที่เราเคยใช้อยู่มันไม่ช่วยลองหาวิธีการอื่นๆเข้ามาช่วยตัวเองดูนะคะว่าเราสามารถเคลียร์พลังงานเหล่านั้นทิ้งได้ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือฝึกกล้ามเนื้อตัวเองให้แข็งแรงค่ะ เมื่อใครมา ส่งอารมณ์ฝากทิ้งอารมณ์กับเราไว้เราไม่ต้องไปรับเขาไว้เท่านั้นเองเราก็ไม่ต้องไปรับ แต่พูดง่ายเนอะการลงมือทำมันยาก กว่าการที่เราพูดเพราะฉะนั้น เราต้องกลับไปเห็นใจเราก่อนว่าใจเราแข็งแรงเพียงไหนกล้ามเนื้อมันเล็กมันใหญ่ของเราอะค่ะมันแข็งแรงดีไหมที่เราจะเรียกว่าอะไรอะ ที่เราจะปกป้องตัวเองที่เราจะไม่รับซับอารมณ์เขาไว้ สังเกตให้เห็นว่าอารมณ์เขาหรืออารมณ์เราที่เขาส่งมาเขาอาจจะไปหงุดหงิดใครมาไม่รู้หงุดหงิดใครมาไม่รู้ แล้วเขาก็มาใส่เราไว้ ฝากไว้ด้วยนะเธออ่ะฝากไว้ด้วยนะเธอแล้วเธอก็รับไว้อ่ารับไว้ด้วยความยินดีแล้วก็เสียใจอันนี้ต้องระวังต้องสังเกตดีๆนะอารมณ์เขาหรืออารมณ์เราอารมณ์เขาเขาแค่ผ่านเราไปเราก็จบไปผ่านเราไปแล้วก็จบไปผ่านเราไปแล้วก็จบไปเออ อย่าไปเก็บเอาไว้ ทิ้งให้เป็นนะคะทิ้งให้เป็นนะอารมณ์เหล่านี้ทิ้งให้เป็น แม้แต่อารมณ์ตกค้างในตัวเราที่เราผลิตขึ้นมาในความคิดเราอะว่าเราคิดคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนี่เยอะแยะวันหนึ่งเราผลิตความคิดเยอะเนอะลองจับตัวเองให้ทันนะคะพอจับให้ตัวเองให้ทันวันนี้เรามีอารมณ์ตกค้างอะไรเคลียร์มันก่อนอาจจะเข้าไปอาบน้ำตอนอาบน้ำก็ให้ชำระล้างสระผมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าช่วยชำระล้างใช้เกลือมาอาบด้วยก็ได้มันก็เป็นการช่วยชำระล้างไปอีกหนึ่งส่วนแล้วนี่เห็นไหมมันมีวิธีการทิ้งอารมณ์มากมายเลยค่ะที่เราจะต้องเคลียร์ตัวเองออกเพียงแต่เราต้องดูตัวเองให้ชัดว่าเฮ้ยตอนนี้อารมณ์เราเป็นแบบไหนเราต้องเคลียร์ตัวเองทุกวันไม่สะสมนะคะยิ่งใครที่เคยเคลียร์ตัวเองไปแล้วเนี่ยแล้วมันกลับมาใหม่ สังเกตดีๆว่าเราเคลียร์มันแบบไหนแล้วเราไม่ปล่อยมันหรือว่าเรากอดมันอยู่หรือเปล่าค่อยๆทิ้งค่อยๆทิ้งทิ้งไปเรื่อยๆค่ะทิ้งไปเรื่อยๆเหมือนน้ำเกลือที่เขาบอกว่าเราเติมน้ำลงไปเนาะ มันก็จะเจือจางลงเรื่อยๆมันก็จะหายเค็มไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะเหมือนกันกับชีวิตเราเลยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งอารมณ์ของเราทุกวันค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องไปรับฝากใครนะจะบอกว่าไม่ต้องไปรับฝากทิ้งอารมณ์จากใครค่ะเขาปะทะมาเราก็แค่รับรู้พอไม่ต้องไปผสมลงและอารมณ์ขึ้นไปกับเขาด้วยเขาส่งมาสิบเรากลับไป เรากลับไปสิบสองหรือเปล่าเขาส่งมาสิบเราก็ฟีบลงไปสิบติดลบสิบหรือเปล่าดูตัวเองดีๆนะคะดูตัวเองดีๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญค่ะในการที่ อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นแบบไหน มันดาร่าเนี่ยช่วยครูผึ้งในการสังเกตอารมณ์นะแล้วก็รู้เลยว่าเวลาอารมณ์ตัวเองตกพวบเนี่ยตกปู๊ดลงไปเลยก็มีค่ะก็มีค่ะรับมาเต็มๆเลยค่ะนี่ขนาดฝึกมานานเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกพวกนี้ที่เราจะต้องดูแล ตัวเองค่ะให้มัน ให้มันเคลียร์ทุกๆวันแล้วเราจะมีพลังงานดีๆเช้ามาตื่นมาก็ให้พลังงานตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีพลังเหลือเฟือไปทำงานแล้วเย็นกลับมาก็เคลียร์ตัวเองทุกวันค่ะครูผึ้งก็ใช้วิธีการเดินเดิน เดิน เดินรอบหมู่บ้านเนาะให้รับพลังงานดีๆแล้วก็ฟังคลื่นเสียงหรือบางครั้งก็นั่งนิ่งๆเงียบๆอยู่กับตัวเองเพื่อสัมผัสรับรู้อารมณ์ความรู้สึกความคิดความรู้สึกของตัวเราเองอะไรที่ตกค้างอยู่บ้างบางวันเนี่ยจะบอกว่าช่วงนี้ทำงานกลับบ้านรถติดเนาะก็ ไม่ได้เคลียร์พลังงานสะสมเลยค่ะรู้สึกเหนื่อยใจค่ะสู้รบตบมือใครไม่ไหวเลยอย่างนั้นก็มีเห็นไหมมันก็เลยเป็นเหตุว่าเออว่ะเราฝากอารมณ์เขามาฝากอารมณ์เราไว้เยอะเนาะแล้วเราก็ไม่เคลียร์ออกเลยนี่แหละแล้วมันแล้วเราจะเห็นผลกระทบของการที่เราไม่เคลียร์ออกเราจะรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ มันจะไม่ใช่แค่ใจนะพอมันรับมาที่ใจนะรับมาหนักๆเข้า กายฟ้องค่ะกายเราจะฟ้องออกมาทันทีเลยว่าเออ ฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> ฉันไม่ไหวแล้วเออถ้าใครเป็นนะรีบเคลียร์ด่วนรีบเคลียร์ด่วน อันนี้ มาบอกเราเก้าสิบว่าวิธีการเคลียร์ตัวเองนะคะหนึ่งคืออาจจะไปเปลี่ยนโฟกัสไปยืนอยู่นอกอาคารไปยืนตากแดดยืนเหยียบดินเหยียบหญ้าไปเดินไปวิ่ง อ่าอย่างที่มิโกะก็บอกกิใส่หมอนไปเลยอ่า ไปนอนครูผึ้งถ้าหนักๆครูผึ้งก็นอนนะนอนมองฟ้าตัวแนบไปกับดินเลยก็มีค่ะอ่าแล้วก็ครูผึ้งก็มีการระบายสีเนาะสมุดภาพก็ระบายได้หลายแบบหลายวิธีการขึ้นอยู่กับเราอยากฝึกอะไรแล้วก็มีการวาดภาพมันดาลาทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ค่ะช่วยเราในการเคลียร์พลังงานได้ทั้งหมดเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของเราในแต่ละวันถ้าวันนี้คุณยังคงเป็นนักสะสมร่างกายคุณจะอ่อนล้าไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่คุณรู้จักการทิ้งอารมณ์พวกนี้ออกไปที่เราไม่รับฝากทิ้งใครแล้วเราก็เคลียร์ของเราทุกวันนะคะเราจะสดใสและมีความสุขทุกๆวันของการใช้ชีวิตแล้วพอเรามาเรียนรู้เรื่องปรับ mindset ปรับวิถีชีวิตเราจะมีชีวิตที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นมันก็จะสุขง่ายๆอยู่กับตัวเองได้แบบง่ายๆในทุกๆวันค่ะลองลองลองสังเกตตัวเองสักนิดแล้วก็ดูแลตัวเองสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการทิ้งอารมณ์นะคะวันนี้เอามาฝากค่ะทุกคนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการใช้ชีวิตในเย็นค่ำคืนนี้แล้วก็ในทุกๆวันนะคะเพราะมันสุขง่ายๆมันเริ่มที่ตัวเราค่ะทิ้งอารมณ์ให้เป็นนะคะทิ้งอารมณ์ต่างๆให้เป็นและไม่ไปฝากรับฝากของใครเอาไว้ ส่วนใหญ่เราไปรับฝากของคนอื่นไว้ในใจเราค่ะเราก็มาเจ็บอยู่ที่ใจเราค่ะ เอออันนั้นแหละจะไปฮุบเขามาเท่านั้นเองนะคะวันนี้เอามาฝากแล้วหวังว่าทุกคนจะได้รับ ของขวัญกลับไปในเรื่องของการเอาไปตัวเอาอารมณ์ไปทิ้งสำรวจอารมณ์ตัวเองก่อนเราเข้านอนทุกวัน หรือตอนเย็นๆเนี่ยเราได้สำรวจตัวเองสักห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีค่ะเพื่อให้เราได้เคลียร์อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นออกไปอ่าวันนี้เอามาฝากนะคะสำหรับใครที่อยากได้สมุดภาพเอาไปเคลียร์พลังงานไปเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกไปบันทึกอารมณ์ความรู้สึกดีๆก็ inbox สอบถามได้ตอนนี้ครูเพิ่งมีสี่เล่มแล้วนะคะจริงๆมีห้าเล่มแต่เล่มแรกหมดแล้วไม่มีการ reprint แล้วใครอยากได้ก็ติดต่อ inbox ได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาอยู่กันเป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะพี่ พี่มิโกะคุณแอปเปิลโนแคทอ่า ใครอะน้องก้อยอ่าแล้วก็ ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ